จ้า วันนี้น้องเอิญต่อผมยาวสามสิบนิ้วนะคะ ความยาวประมาณนี้ ลองหันหลังดูกันค่ะ หันหลัง อ่า ความยาวประมาณนี้นะคะสามสิบนิ้วเพิ่มไฮไลท์สีเทานะคะ มา น้องเอิญเป็นไงบ้าง วันนี้ต่อผมแบบมัดเอ็น เคยต่อแบบไหนคะ
เคยต่อแบบนาโนมาค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างนาโนลิง
<laughs> มันเจ็บหัวนิดนึง
อ่า
<laughs> เจ็บหัวค่ะ
อ่า หลุดง่ายไหมนาโนลิง
หลุดง่ายด้วยค่ะ
อืม แบบมัดเอ็นเนี่ย วันนี้ต่อผมสองมัดเลย รู้สึกยังไงเบาสบายหัวไหม
เบามากเลยค่ะ ต่างจากอ่าไอตัวนาโนมากเลย อันนี้ขนาดสองมัด
อ่าฮะ
อันนั้นต่อแค่มัดครึ่งยังหนักหัวเลย อันนี้คือเบามากสองมัด
ว้าว
<laughs> เบามากๆสบายหัวมากเลยค่ะสวยด้วย
จ้า สวยด้ว
<laughs> ชอบมากเลย
ย จ้า ขอบคุณมากนะคะ อันนี้สี่เดือนนะคะ เราเจอกันแล้วมาเลื่อนปมอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย